ครับร้านอีรักพิกช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทยนะ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle นะครับ เล่นทุกที่สนุกได้ทุกเวลา เกมเปิด closed beta วันที่ 12 13 นี้เลยนะครับสำหรับใครๆที่อยากจะลองใน Ragnarok ตัวนี้นะครับ เสียงสัมผัสประสบการณ์เล่นได้ในสไตล์ AFK ก็คือเล่นแบบสบายชิวๆนะ ไม่ต้องมานั่งดูจอมากนะครับ สไตล์การเล่นเกมจะเล่นเป็นเกมเล่นตรงเลยเดี๋ยวเพื่อนๆมีคลิปให้ดูด้วยนะครับสำหรับคนที่งงนะ ก็อันนี้ครับเป็นการจัดปาร์ตี้ก็คือเราจะต้อง มีปาร์ตี้ตัวแรกก็ต้องเป็นแท้งใช่ไหมตัวที่2ตัวที่3เป็นตัว damage แล้วก็ตัวที่4ควรเป็น heal นะครับ ก็มันจะสไตล์แบบเล่นผ่าน monster กิกกี้ไปก่อน แล้วก็จนสุดทางก็จะเจอบอสอย่างตัวนี้ก็คือ Dark Lord นะครับ เราก็สู้กับมันนะครับ เย้นายเข้าไปแทงเร็ว เดี๋ยวเรายิงเวทมนต์ เดี๋ยวเรายิงธนูเอง ก็ประมาณนี้นะ mechanic การสู้บอสก็ง่ายๆครับ ตีเกาะบอสแตกเสร็จแล้วก็ ตีไปเรื่อยจนบอสหมดหลอดก็ชนะแค่นี้ครับ เกมมันไม่ได้ยุ่งยากนะ เพื่อนๆเพื่อนๆเริ่ม Ragnarok ROO Ragnarok อะไร Origin Ragnarok ROX ได้เลย อันนี้เล่นง่าย อันนี้เล่นแบบสนุกสนุกขำๆอะฆ่าเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ Dark Lord เอาเรื่องว่ะ ไม่ตายสักทีนะเนี่ย โอ้ตอนนี้อีกแค่ 8V 7V ครับ Dark Lord จะใช้ท่าไม่ตายสุดยอดใส่พวกเราแล้ว โอ้เหล่าผู้กล้าจะทำยังไงดีเนี่ย ฮิวทันไหมครับ190 200โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับ Dark Lord หงายซีเลย ตาย แถมโดนพวกคาร์ดยังไม่คาร์ดประมาณคาร์ด1คาร์ด2คาร์ดเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นสไตล์การเลือกฉากเข้าไปต่อสู้นะครับ ก็จะมีตัวละครในเกม พวก monster ที่เราใครเล่น Ragnarok ก็คงจะเห็น monster ก็รู้ชื่อหมดนะครับ ก็จะมีในส่วนเนื้อเรื่องด้วยนะครับ นอกจากการระบบการต่อสู้ก็จะมีอ่านเนื้อเรื่องด้วย แต่มีไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาไทยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะภาษาไทย ปกติ เกม Ragnarok ส่วนใหญ่ก็ที่มาเมืองไทยเนี่ย เป็นภาษาไทยแทบทุกเกมอะเนาะ เห็นไหมครับ เราก็จะมีเข้าฉากไปแล้วก็เลือกเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตาม stage ตาม stage ไปเรื่อย จนตัวสุดท้ายก็จะเป็นบอสใหญ่ของ stage นั้นนะครับ วิธีการเล่นมันก็เกมมือถือทั่วๆไปอะ นี่ก็คือเข้าฉากสู้เหมือนเดิมครับ ก็จะเจอพวกแก๊งอะไรเนี่ย หมีหรือเปล่าวะ <laughs> อ๋อ พวกออกนะ ตัวข้างหน้าหมีก็จะเป็นนักดาบนะครับ ตัวที่2เป็นเวทนะ เวท2ตัว แล้วก็ตัวข้างหลังเป็น Acolyte นะครับ ก็วิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนักดาบก็จะเปลี่ยนคลาส ก็จะเป็น Knight หรือว่าจะเป็น Paladin ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาถึกๆหน่อยก็แนะนำเป็น Paladin ดีกว่านะครับ ก็จะมีเปลี่ยนคลาสตามสไตล์ Ragnarok แต่อย่างที่บอกมันก็คือแบบเราก็ต้องเล่นแบบมีแผนการหน่อยก็ต้องมีตัวแทงค์ด้วยใช่ไหมจะเอา damage 4ตัวก็ไม่ได้ก็ต้องมีทั้งตัว sup ตัว heal ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวแทงค์ด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวมีอาจจะมาทำไกด์นิดนึงนะแต่คงอาจจะอยู่ไม่นานนะมันไม่ใช่เกมแบบเล่นเล่นเล่นเป็นหลักสำหรับหมีอะ อันนี้เป็นการอัพคลาสนะครับผมเห็นบ้าจาก mage เห็นไหมถ้าเกิดเราเก็บเอาตามเงื่อนไขที่เขาครบเนี่ยจะมีให้เราเลือกครับจะเป็น Warlock หรือว่าจะเป็น Wizard เห็นไหมก็ระบบคลาสก็มาจาก Ragnarok นะครับซึ่งอันนี้หมีจะขออนุญาตเป็น Wizard แล้วกันนะมันเท่ว่ะ ชุดมันเท่กว่า Warlock แค่นั้นแหละ อาชีพก็จะต่างกันนะอย่างเช่น Wizard เนี่ยมันจะมี AOE หมู่ที่แรงครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วน Warlock ก็จะเป็น skill เดี่ยวยิงแรงแล้วก็มีเกราะให้ตัวเองนะครับเพื่อนๆก็เลือกเอาแต่ Wizard AOE หมู่ ติดไอ้นั่นอะอะไรนะ Storm Gust ติดน้ำแข็งมาช่วยทำให้ปาร์ตี้ตัวแทงเราตายยากขึ้นนะครับอันนี้เพื่อนๆก็เลือกการจัดปาร์ตี้ดีๆแล้วกันนะครับ นี่จะมีระบบอัพ skill ด้วยนะครับพอเปลี่ยนคลาสก็ต้องมี skill ใหม่ใช่ไหมล่ะ โอ้แต่ Wizard ภาคนี้เท่ดีอยากเห็น Knight อ่ะจริงๆหมีสาวกพวก Knight มากกว่า แต่ตัวใหญ่จะเห็นหมีเล่นธนูใช่ไหมเพราะว่าธนูมันไม่ค่อยมันไม่ต้องเติมอะไรไง เห็นไหมครับข้างล่างจะมีชื่อตัวละครเราสามารถเลือกจัดได้เลยพยายามเลือกให้ balance นะตัวแรกอะควรจะเป็นแท้งเป็นไปได้เป็น Paladin ไปเลยก็ได้ครับส่วนถ้าเกิดจะเอา Knight Knight มันไม่แข็งเท่า Paladin นะ นี่ Swordsman กระโดดซับครับปึ๊บโอ้โหพอเปลี่ยนคลาสมายิงที 2,000 กว่าเลย Wizard อย่างโหดเลยนะนี่ Frost Dice ครับน้ำแข็งเป็นไง นี่ เอาเรื่องเลยนะไม่ได้เลย ก็สนุกสนุกครับเล่นคลายเครียดนะมันไม่ได้แบบหนักขนาดพวก RO ROX นะครับหรือว่า ROM อะนะ โอ้เจอวันนี้เรามาบุกกองทัพออกกันครับเนี่ยถ้าเกิดมีไฟ Pillar ก็ดีดิหรือ Meteor Storm ลงให้ขี้แตกเลยนะครับ พวกเราลุย ว้าวเข้าเมือง Orc แบบนี้เราจะเจอ Orc ฮีโร่ไหมครับเนี่ย เอาไปว่ามีก็มารีวิวระบบให้เพื่อนๆดูแล้วกันระบบเกมคร่าวๆนะครับก็จะมีในส่วน ระบบคลาสอาวุธของเนี่ยมันอ้างอิงมาจาก Ragnarok อยู่แล้วแต่ว่าระบบการเล่นก็จะแตกต่างตามสไตล์ของ Idle นะครับประมาณนี้นะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขอย่าลืมมาเล่นวันที่ 12